พ่อแม่พี่น้องของวราทุกท่านนะคะ พบกันวันนี้ก็เป็นวันอังคารนะคะ แดดร่มลมตกนะคะ <laughs> วันนี้แดดร่มลมตกดีมากเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ วันนี้นะคะ ฝนตกแต่เช้าเลยนะคะวรดาออกมาก็ตกเหมือนเดิมนะคะ แต่ก็ยังดีหน่อยนะคะ ไม่มีลมรู้สึกปีนี้ฝนตกไม่มีลมเนาะเราก็มาตลาดแล้วก็เปิดร้านครึ่งนึงจัดของให้พ่อแม่พี่น้องออนไลน์ของเรานะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านเข้ามาแล้วทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้วรดาด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้ท่านดู EP ให้ดีนะคะ เวลาท่านดูสินค้า EP ที่ 1,700 กว่าแล้วนะคะ แล้วก็เลือกดู number นะคะ number แบบนี้นะคะ number แล้วก็เหมือนเดิมนะคะพ่อแม่พี่น้องคะกติกาของวรดาโอนเงินก่อนเท่านั้นไม่ได้มีเก็บปลายทางนะคะวรดาไม่ได้ทำเก็บปลายทางนะคะ แล้วก็ค่าส่ง 50 บาทต่อ 1 รอบนะคะ พื้นที่ปกตินะคะพ่อแม่พี่น้องคะถ้าพื้นที่ห่างไกลเพิ่มอีก 40 บาทนะคะ 40 บาทนะคะ แต่เราก็พยายาม safe ที่สุดให้ท่านนะคะ ท่านซื้อหลาย ๆ ชิ้นเราก็ตีเป็นรอบเดียวกันนะคะ ขอให้ท่านเข้ามาดูมาชมนะคะหลายหลายวันติดต่อกับนวรดาก็ลงผ้าซิ่นผ้าคลุมไหล่เยอะๆเป็นงานหนักเครียดนะคะ เพราะงานมันหนักนะคะ เครียดนะคะ เครียดทั้งโค้งทั้งอะไรนะคะ แต่วันนี้วรดาก็จะมายกให้พ่อแม่ชิวๆนะคะ ขอพักสมองสักวันหนึ่งโอ้หนักอึ้งเลยนะคะ ทั้งผ้าลดราคาทั้งผ้าเต็มราคาโอ้ปวดสมองมากเลยนะคะ วันนี้วรดาก็มาขอลดให้พ่อแม่พี่น้องพิเศษคือจะยกกระเป๋านะคะ กระเป๋านี้บางคนอาจจะมองว่าเป็นใบเก่าลายเก่าไม่ใช่นะคะ กระเป๋านี้เราจะมีมาตลอดอยู่เหมือนเดิมนะคะ ไม่เหมือนผ้าซิ่นลายไหนแบบไหนเราก็จะตัดมา step นั้นเหมือนเดิมนะคะ เราก็จะมาเอา step นั้นให้ท่านเลยนะคะ เพราะกระเป๋ามันจะเป็นลายเดิมๆอยู่แล้ว เราจะมายกนี้นะคะ กระเป๋านะคะ กระเป๋าแบบนี้นะคะ กระเป๋าตัวนี้จริงๆต้องขาย 299 หรือ 350 นะคะวรดาก็จะมาจัดช่วงเดือนพิเศษนะคะ คือเดือนวันแม่เหมือนเดิมนะคะ เราจะมาให้ท่านพิเศษเลยนะคะ ใบละ 200 บาทนะคะ ท่านใดสนใจเข้ามาเลยนะคะ เห็นไหมกระเป๋าสวยงามมีซิปนะคะ ใส่ได้เยอะด้วยนะคะ บุด้านในเรียบร้อยนะคะวรดาก็มาให้ท่านเลยนะคะ ใบละ 200 บาทพิเศษบุด้านในอย่างดีเลยนะคะ เป็นผ้าคามแท้ของสกลนคร ไม่ใช่ผ้าแต้มนะคะ ท่านดูลิงดูลายไปได้นะคะ เอาใบไหนตรงปกใบนั้นนะคะ ไม่มีเปลี่ยนสินค้าแน่นอนนะคะ อันนี้ number 1นะคะพ่อแม่พี่น้องขาสายยาวใส่สบาย number 1นะคะวรดาก็ให้ท่านพิเศษ 200 บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ สินค้าเรามีจริงพร้อมขายนะคะ ตรงหน้าปกเป๊ะเป๊ะเป๊ะให้ท่านเลยนะคะ อันนี้ลายด้านนี้ อันนี้ลายด้านนี้นะคะ number 1นะคะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ number 2นะคะ ท่านต้องดูดีๆนะคะ ลายเดียวกันผืนเดียวกัน แต่มันอยู่คนละเชิงก็เลยมันเลยออกมาเป็นกระเป๋าคนละลายแบบนี้นะคะ เราก็ให้ท่าน 200 บาทนะคะ กระเป๋ายาวผ้าคามอย่างดี แล้วก็จัดโปรให้ท่านสุดๆนะคะ เพียง 200 บาทนะคะ หากท่านใดสนใจรีบรับเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนตรงหน้าปกทุกชิ้นทุกอันนะคะ ดูซ้ายดูขวานะคะ สินค้าอันเดียวกันนะคะ ใบเดียวกัน200 บาทนะคะ จัดโปรให้เลย ใบนี้อีกนะคะ อันนี้ก็ให้ท่าน200 บาท ปกติต้องขาย299นะคะ เราให้ท่าน2 บาท กระเป๋าไม่ได้มีใบเดียวนะคะ อยู่ในขั้นด้านในก็มี เพราะว่ากระเป๋าตัดมาหลายใบตัดมาเยอะ แต่เราจะไม่โชว์หมดนะคะ เราจะไม่เอาขึ้นมาเหมือนผ้าซิ่น เพราะกระเป๋าก็เป็นลายเดียวกันอยู่แล้ว เราก็ยกให้ท่านนะคะ อันนี้ก็200นะคะ พิเศษให้เธอ อันนี้ number 3นะคะพ่อแม่พี่น้องคะท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ ทักมาเลยนะคะ วันนี้เราโอเคนะคะ เราพิเศษให้เลย เราพิเศษสุดๆให้เลยนะคะ ในราคามิตรภาพนะคะ ในราคามิตรภาพ200 บาทเท่านั้นนะคะ เต็มที่ให้เลยนะคะ โอเคมาใบนี้นะคะ ใบนี้ก็สวยนะคะ เป็นผ้าคามแท้แน่นอน ผ้าคามของสกลนครเราโดยตรงวรดาก็ให้ท่านเลยนะคะ ให้ท่านเลยนะคะ200 บาทนะคะ พิเศษสุดๆนะคะ วันนี้ขอยกชิวๆนะคะ ยกเบาๆหน่อยค่ะอ้าวไม่ไหวปวดหัวหลายวันแล้วนะคะ ยกเสร็จเลยนะคะ ในราคา200 บาทนะคะ มาอีกนะคะ ตัวนี้ number 5นะคะ เรานี่ค่ะ ลายปลาวาฬเนี่ยค่ะ สวยค่ะ เนื้อแน่นเนื้อหนาเราก็ให้ท่าน200 บาทนะคะ ท่านใดสนใจรีบรับเลยนะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ บางช่วงก็ไม่ได้ตัดเนาะช่วงไหนงานชิ้นใหญ่เยอะๆเราก็ไม่ได้ตัดนะคะ เรามาพิเศษให้ท่านเลยนะคะ พิเศษสุดๆให้ใบนี้200 บาทเท่านั้น ท่านใดสนใจรีบทักมาเลยนะคะ แล้วเราจะมากระเป๋าตัวนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะมาทั้งหมด10 ใบแค่นั้นนะคะ แต่วรดาขายหน้าร้านไปแล้วนะคะ จริงๆกระเป๋าตัวนี้299นะคะ เราก็ให้ท่าน150 บาทเท่านั้นจัดโปรให้เลยนะคะ สวยค่ะแต่ละลายดูลายงามมากนะคะ เป็นผ้าคามแท้สกลนคร อันนี้ number 6นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ number 6นะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ สวยจริงๆ ผ้างามผ้าคามแท้เลยนะคะ150 บาทเท่านั้นนะคะ เอาเป็นของฝากของต้อนก็ได้นะคะ อันนี้ก็อีกลายหนึ่งนะคะลายสวยเหมือนกันนะคะ เราก็ให้ท่านนะคะ เพียง150จาก299นะคะ ให้150 บาทนะคะ ท่านใดสนใจรีบรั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 บเลยนะคะ หมดแล้วหมดเลยไม่มีอีกนะคะ ใบนี้หน้าหลังลายเดียวกันนะคะ150 บาทนะคะ แล้วมาใบนี้นะคะ โอเค อันนี้ก็อีกลายหนึ่งนะคะ ท่านดูลายดูเชิงนะคะ ท่านดูดีๆนะคะ ใบนี้นะคะ ตรงนี้คือใบนี้นะคะ เราก็ให้ท่าน number 8นะคะ number 8 150 บาทเหมือนกัน ท่านใดสนใจรีบทักมาเลยนะคะ รีบทักมาเลย วันนี้เราจัดโปรให้นะคะ พิเศษ number 8นะคะ150 เท่านั้น ท่านใดสนใจรีบทักมาเลยนะคะ จริงๆ พร้อมขายนะคะ โอเคนะคะ อันนี้สตาร์ทถึงเบอร์ 8 นะคะ ในกระเป๋านี้นะคะ แล้วเราจะมาสตาร์ทเป้นะคะ เป้ตัวนี้สายยาวนะคะ สายยาวใส่สบายพายได้ง่าย ๆนะคะ ตัวนี้เราก็จัดโปรให้ท่านนะคะ150จริงๆ ตัวนี้ต้องขาย 299 หรือ 199 นะคะ เราแบ่งปันดูด้านหน้าด้านหลังติด number ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะ number วรดาติดไว้เลยนะคะ สวยจริง ๆนะคะ สวยจริง ๆนะคะ150 บาทนะคะ number 1นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจรีบทักมาเลยนะคะ ติด number ไว้เรียบร้อยเลยนะคะ number 150 บาทนะคะ เป็นกระเป๋าผ้าย่ามนะคะ ท่านให้ดูดีๆนะคะ กระเป๋าย่ามนะคะวรดาติด number ไว้ทุกอันแล้วนะคะวรดาจะเอาขึ้นตาม number นะคะ จะไม่มีทางว่าจะหลงนะคะ อันนี้ number 2นะคะ number 2นี่นะคะ สวยจริงๆ แล้วก็ให้ท่านนะคะ150 บาทเท่านั้น ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ150 บาทเท่านั้น จาก 199 299 ขายให้ท่าน 150 บาทนะคะ เป็นกระเป๋าเป้สายยาวนะคะ150นะคะวรดาถ้าเอาออกหมดมันก็มัดยากนะคะ อันนี้ number 4เพราะติด number ไว้ทุกอันแล้วนะคะ อันนี้ number 3นะคะ ดูลายดูเชิงนะคะ number 3นะคะ เราก็ให้เหมือนกัน 150 นะคะ ท่านใดสนใจรีบทักมาเลยนะคะ ทักมาเลยสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอน ตรงหน้าปกเป๊ะเป๊ะเป๊ะนะคะ สินค้าโอเคนะคะ โอเคนะคะ number 3นะคะ ต่อมาเป็น number 4นะคะ นี่ค่ะวรดาติด number ไว้ทุกผืนทุกอันเลยนะคะ ดูลายดูเชิงนะคะ จะไม่เหมือนกันนะคะ แตกต่างกันนิดนึงนะคะ ขอให้ท่านดูนะคะ number 4 150เหมือนกันนะคะ กระเป๋าย่ามนะคะ ใส่สบายใส่สบายสะพายง่าย ๆ มีซิปด้านในด้วยนะคะ จาก 299 ขาย 150 มีซิปด้านในทุกใบเลยนะคะ โอเค อันนี้เป็น number 5นะคะ เนี่ยค่ะวรดาติดไว้ทุกเบอร์ทุกอันนะคะ ติด number ไว้เลยเพื่อให้ท่านไม่หลงนะคะวรดานี่แหละจะหลงบางทีวรดาหลงเองนะคะ ยกเองหลงเองค่ะ อันนี้ number 5นะคะ number 5เราก็แบ่งปันให้ท่านไปนะคะ150 บาทเท่านั้น ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ ทักมาเลยทักมาเลยนะคะ พิเศษนะคะ เพียง150 บาทนะคะ ช่างเพิ่งเอามาให้นะคะ เป็นกระเป๋าตุ๊กตาได้ไม่เยอะค่ะ เพราะว่ากระเป๋าทำช้านะคะ กระเป๋าตุ๊กตานะคะ เบอร์2เบอร์4กระเป๋าตุ๊กตานี้นะคะได้มาแค่5ใบนะคะ มาเมื่อวานได้6ใบวรดาขายไปแล้วใบหนึ่งกระเป๋าตัวนี้จริงๆวรดาขายหน้าร้าน199นะคะ แต่วรดามาแบ่งปันให้ท่าน130 บาทนะคะ ท่านใดเอา2ใบก็ให้250แบ่งปันให้ท่านนะคะ ติด number ไว้เป็นกระเป๋าการ์ตูนนะคะ เรียกกระเป๋าการ์ตูน130 บาทนะคะ เอาไปฝากไปต้อนลูกหลานนะคะ ของฝากของเราซื้อไปเมืองนอกก็ได้นะคะ ให้ลูกหลานใส่น่ารักเก๋ไก๋นะคะ number 1นะคะ130 บาทนะคะ เรามาแบ่งปันท่านสุดๆเลยนะคะ สินค้าของเราอันนี้ number 2นะคะ ติด number ไว้เรียบร้อยเลยนะคะ ให้ท่านไปเลยนะคะ number 2 130 บาทนะคะ ท่านใดสนใจรีบทักเลยนะคะ รีบรับเลยนะคะ number 2นะคะ สุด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 เลยนะคะ พิเศษเลยนะคะ number 2ต่อมาเป็น number 3นะคะ number 3ค่ะ ตัวนี้นะคะ เราก็มาพิเศษให้ท่านเลยนะคะ number 3เนาะพิเศษไปเลยนะคะ วันนี้เราจัดโปรโปรโปรให้เลยนะคะ เพียง 130 บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ โอเคนะคะ นี่ number 4ค่ะ ใบที่ 4 นะคะ ใบที่ 4 number 4นะคะ ด้านหน้าด้านหลังนะคะ ตัวนี้เราให้พิเศษ 130 บาทเช่นกันนะคะ พิเศษสุดๆเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย วันนี้เราแบ่งปันราคาเบาๆนะคะ เบาๆนะคะ ขายยกเบาๆนะคะ รู้สึกเหนื่อยมากเลยนะคะ ช่วงนี้ นี่ค่ะ อันนี้มีกระเป๋าแบบข้างหน้าแบบนี้ใส่โทรศัพท์ได้เยอะแยะเลยนะคะแล้วก็มาแบ่งปันให้ท่านนะคะ 130 เท่านั้น ท่านใดสนใจทักเลยนะคะ วันนี้เรามีจริงพร้อมขายนะคะ ท่านใดสนใจรีบเลยนะคะ ด่วนจีไปรษณีย์จาน number 5นะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ โอเคนะคะ แล้ววรดาจะมาแบ่งปันอีกตัวนี้นะคะ คือ ผ้าตัวนี้นะคะ เป็นผ้าขาวนะคะ ช่วงเข้าพรรษาเราใช้ได้ตลอดนะคะ อันนี้เป็นผ้าคลุมไหล่ใหญ่นะคะ จริงๆวรดาขายผืนละ500นะคะ แต่ช่วงนี้ยังช่วงเข้าพรรษานะคะ เป็นผ้าถวายพระนะคะ สีกั๊กนะคะวรดาจัดอยู่ในช่วงนี้คือ 350 บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะผืนนี้ 350 บาทนะคะ หรือมาจะเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้ใหญ่เท่ากันนะคะ ใหญ่เท่ากันแต่ตัวนี้ยังไม่ย้อมครามนะคะ เป็นผ้าขาวเหมือนกันนะคะ แต่พื้นใหญ่เท่ากันวรดาจัดโปรอยู่นะคะ ช่วงนี้ 290 พื้นใหญ่นะคะ ใหญ่มากเลยนะคะ 290 นะคะ ตัวนี้ แล้วมาตัวนี้นะคะ เป็นรองใหญ่ไม่ใช่เล็กนะคะรองใหญ่วรดาจัดอยู่ช่วงนี้ 200 ท่านใดสนใจทักนะคะ เอาไปถวายแม่ชีเอาไปถวายพระเป็นผ้าอาบน้ำฝนได้แน่นอนเลยนะคะ โอเคพ่อแม่พี่น้องค่ะวันนี้นะคะวรดาก็เอาสินค้าเบาๆมานำเสนอให้ท่านเนาะก็รู้สึกว่าหลายวันแล้วค่ะเหนื่อยหลายวันแล้วนะคะ ที่แบบตึงกับผ้าที่มาหนักๆคนเดียวค่ะวรดาคนเดียวทำงานคนเดียวส่งคนเดียว แล้วข้อสำคัญวรดาพยายามที่แบบว่าจะให้ส่งของเร็วที่สุดจะไม่ให้ตกค้างไว้นะคะ เพราะสินค้าของคนเราทุกคนที่ซื้อสินค้าทุกคนก็อยากได้เร็ววรดาก็จะจัดส่งให้นะคะ วันนี้ก็จัดส่งให้แม่ๆที่ท่านที่ F เมื่อวานนี้หมดทุกคนแล้วนะคะ เราต้องใช้เวลาอยู่คืนหนึ่งนะคะเผื่อเราจะโพงริมผ้าก่อนนะคะ โอเคพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านใดเข้ามาอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้วรดาผ้าคามด้วยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายถูกต้องตรงปกทุกชิ้นทุกอันนะคะ ตามที่ราคาเราเสนอไปนะคะ อันไหนลดหลั่นได้ก็ลดหลั่นอันไหนเซลล์ได้เราก็เซลล์อันไหนปกติเราก็ขอเป็นราคามาตรฐานอยู่แล้วนะคะ เพราะเราขายถูกอยู่แล้วนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้วรดาผ้าคามและฝากขอขอบคุณทุกท่านที่เมตตาวรดานะคะสนับสนุนและอุดหนุนวรดามาตลอดนะคะ ไม่เคย ลืมกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เมตตานะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ